สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ เมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการอ่านดูทั่วไปนะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับผม ก็อย่าไปตัดสินใจในชะตาชีวิตของคุณทั้งหมดนะครับและนี่ก็เป็นการดูดวงแบบปัญหาของความรักนะครับ ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีธนูกันเลยดีกว่าว่าความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะครับผมมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะ ไพ่ใบแรกคือไพ่ The Strength เข้ามานะครับก็เหมือนว่าตอนนี้ชาวราศีธนูค่อนข้างจะเหมือนกับว่า รักษาบาดแผลเยียวยาหัวใจตัวเองเนี่ยไม่ต้องมานั่งร้องไห้เหมือนกับทุกๆคืนมากขึ้นแล้วแหละคุณค่อนข้างจะเข้มแข็งมากขึ้นนะครับผมแม้กระทั่ง ความรู้สึกกับคนที่เคยแบบเป็นผู้หญิงอ่อนแอเป็นผู้หญิงอ่อนโยนอะไรเงี้ยเราเองเหมือนกับเป็นอีกคนหนึ่งไปแล้วแหละคนที่แข็งแกร่งมีจิตใจที่แข็งแกร่งเยือกเย็นมากขึ้นนะสามารถอดทนได้สามารถทนรอความรักได้เลยนะครับผม ถามว่าความรักของคุณเป็นยังไงคือไพ่สามไม้เท้านะครับไพ่สามไม้เท้าคือเหมือนกับคนที่ยืนอยู่รอคอยใครสักคนหนึ่งอะครับผมในการที่แบบว่าส่งข้อความมาหาคุณอยู่คิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่นะครับผมรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่ เพราะมีภาพของคนคนหนึ่งเห็นไหมครับเขายืนอยู่ที่หน้าผานะแล้วก็มีไม้เท้าอะครับผมข้างหลังสองไม้เท้าอะ ที่เคยอยู่เคียงข้างกันมาก่อนเคยยืนคู่กันมาก่อนนั่นเอง ก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีธนูคุณค่อนข้างจะเหมือนกับว่ารอความรักของคุณนะครับผมกลับมาเป็นคู่กันกลับมารักกันเหมือนเดิมเพราะคุณสองคนเคยรักกันมาก่อนเคยยืนอยู่ข้างกันเคยอยู่เป็นคู่กันนั่นเองแต่ว่าตอนนี้คือไพ่ของคุณเนี่ยถือไม้เท้ามันเดียวคุณก็เหมือนกับว่าโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวแล้วครับผมยืนอยู่ปลายหน้าผาเฝ้ารอใครสักคนหนึ่งอะ กลับมารักกันกลับมาหากันหรือว่าติดต่อกลับมานั่นเองคุณค่อนข้างจะคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่เคยยืนอยู่ข้างๆคุณแล้วก็รักกันมาก่อนนะครับผมแบบนั้นเลยนะ ไพ่ใบต่อมาคือไพ่ห้าไม้เท้านะผมเหมือนกับว่าเรานะผมเคยทะเลาะกับเขาเคยไม่เข้าใจกับเขานะครับซึ่งปัญหาตัวนี้มันเกิดจากคนคนหนึ่งที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างกันและกันนะครับเพราะไพ่ของห้าไม้เท้าคือไพ่ของมังกรเห็นไหมครับเขาต่อสู้กันกำลังมีสงครามเกิดขึ้นนะครับผม เหมือนกับการต่อสู้กันการเถียงกันการทะเลาะกันนะครับผมเป็นความเข้าใจกันที่แบบว่าเกิดขึ้นจากคนที่มัน เข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณสองคนนั่นเองแหละในเมื่อความรักของคุณนะผมไม่ใช่แค่คนสองคนมันจะมีคนที่สามเข้ามาแทรกกลางมันทำให้คุณสองคนเนี่ยมีปัญหากันต่อให้เราแบบว่าพยายามเข้าไปพูดคุยพยายามทำอะไรก็ตามนะผมที่เหมือนกับว่าอยากจะบอกว่าเอ้ยเรารักเขานะเราอยากจะเข้ามาเคลียร์กันนะอยากจะแบบพูดจาดีกับเขาอยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะแต่ว่าเขาเองกับว่าไปเลือกอีกคนนึงมากกว่าและคนที่เขามาแทรกกลางเนี่ยทำให้เขาอะครับผมเลือกที่จะมองข้ามเราไปเลือกที่จะไม่เห็น ไม่เห็นหัวใจเราหรือไม่เห็นความรักที่เรามอบให้เขาเลยนั่นเอง ก็เลยคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีธนูค่อนข้างจะมอบความรักความรู้สึกดีให้กับเขาด้วยนะครับเพราะเป็นไพ่สี่เหรียญเข้ามาคุณยังนั่งรอเขาอยู่ที่เดิมเลยนะครับผมยังนั่งรอเขาอยู่ที่ที่เดิมยังอยู่ที่ที่เดิมๆสถานที่เดิมๆยังอยู่ที่บ้านนะครับผมนั่งอยู่หน้าบ้านก็รออยู่เขาอยู่หน้าบ้านนะครับผมรอเขากลับมาหาเรา เพราะคุณเหมือนกับว่าอยู่ที่บ้านอยู่ที่หลังเดิมนะผมอยู่ที่ที่เดิมที่เคยมีกันและกันนะสถานที่ท่องเที่ยวเดิมๆที่คุณเคยเที่ยวกับเขาเนี่ยคุณก็ยังวนเวียนอยู่แบบนั้นนะครับผมยังคงคิดถึงที่เดิมๆยังคิดถึงเขาคนเดิมๆที่กลับมาเคยอยู่กับคุณเคยอยู่เคียงข้างคุณเนี่ยคุณเหมือนกับมีความรักเข้ามาไหมเนี่ยเหมือนมีความรักเข้าใหม่ๆเข้ามาแต่คุณยังไม่เลือกที่จะเปิดใจเลยเพราะคุณยังกอดกอดสิ่งสิ่งหนึ่งมันอยู่ยังกอดเก็บหัวใจของคุณเองยังกอดเก็บความสุขที่มันเคยมีความรักที่คุณเลือกแล้วเนี่ยอยู่กับตัวคุณอยู่เลยนั่นเองก็เหมือนกับคุณเลือกที่จะไม่ไปต่อข้างหน้านะต่อให้มีสิ่งต่างๆเข้ามาก็ตามคุณก็ยังเฝ้ารอเขาอยู่ที่เดิมๆนั่งรอเขาอยู่ที่หน้าบ้านที่เดิมๆนั่นเองเลือกที่จะไม่ไปไหนนั่นเองนะครับผม ต่อให้เราเหมือนกับว่ารู้สึกเจ็บน้อยลงรู้สึกเสียใจน้อยลงเนี่ยแต่ว่าเราเองก็ยังยังรอเขาอยู่แหละยังรักเขาอยู่นั่นเองก็ที่จะรอได้นั่นเองเราอาจจะไม่เสียใจร้องไห้เหมือนกับที่มันผ่านมาแล้วแหละเพราะเป็นไพ่ The Star เข้ามา ไพ่ The Star เหมือนกับว่าเราเริ่มฟื้นฟูความรักความสัมพันธ์เริ่มฟื้นฟูหัวใจตัวเองเริ่มเหมือนกับว่า เจ็บมากกว่าน้อยกว่าตอนที่เป็นช่วงแรกมากมากขึ้นนะครับผมคิดว่าชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยอาจจะผ่านจุดที่เคยเสียใจเจ็บปวดอกหักร้องไห้หนักมากมาก่อนนะแต่ว่าตอนนี้ถามว่าเราเจ็บอยู่ไหมเราก็เจ็บอยู่แหละเสียใจอยู่ไหมก็เสียใจอยู่แต่ว่าพอมันยิ่งไม่เจอเขายิ่งไม่เห็นหน้าเขาเรียกแล้วเขาก็เงียบหายไปจากเราเนี่ย มันทำให้เหมือนกับว่าเราเริ่มรักษาตัวเองเริ่มรักษาแผลใจตัวเองมากขึ้นแหละน้ำตาที่เราสูญเสียไปเนี่ยบางทีมันก็เหมือนกับว่าเราร้องไห้ไปทุกวันทุกวันเนี่ยคุณเคยร้องไห้ทุกวันนะผมชาวราศีธนูเคยร้องไห้ทุกวันเลยเคยเสียใจทุกๆวันด้วยซ้ำไปแต่ว่าน้ำตาที่คุณเสียไปเนี่ยมันเหมือนกับลอยไปในทะเลอ่ะ มันลอยไปในมหาสมุทรน้ำตาที่คุณเสียไปเหมือนกับสูญเปล่าแหละคุณร้องไห้ไปเขาก็ไม่กลับมาหรอกครับผมมันทำได้เหมือนกับว่าไพ่ The Star คือไพ่แห่งความหวังอ่ะคุณทำได้เหมือนกับว่ามีแค่ความหวังสักครั้งนึงว่าเขาจะเห็นหัวใจคุณบ้างแหละจะคิดถึงความรักที่เคยให้กันบ้างแหละจะคิดสิ่งสิ่งดีๆที่คุณเคยให้เขาบ้างนั่นเองแหละ ทำให้เขาคนนั้นของคุณกลับมานะคุณก็เหมือนกับว่า ไม่ได้หวังว่าจะกลับมารักกันเหมือนเดิมในตอนนี้หรอกแต่ว่าหวังว่าสักวันหนึ่งอ่ะ เขาคนนั้นของคุณอ่ะจะเห็นหัวใจของชาวราศีธนูว่าเออเราเคยรักกันนะเราเคยดีกันมาก่อนเราเคยอยู่ใกล้กันมาก่อนเคยไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเคยมีกันและกันมาก่อนและคุณเองก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับผมเพราะเป็นไพ่ The High Priestess เข้ามา ต่อให้เขาไม่เลือกคุณต่อให้เขาทำคุณเจ็บทำคุณเสียใจเนี่ยแต่ไพ่ของคุณก็คือไพ่ The High Priestess อ่ะ คุณก็รู้นะครับผมว่าเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจแต่เขาก็ไม่เลือกคุณคุณก็รู้นะแต่ว่าคุณก็ยังเฝ้ารอก็ยังเหมือนกับว่ารอเขาอยู่ด้วยความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจแบบทรมานมาแล้วอะไหนๆก็รอมาแล้วไหนๆก็รักมาแล้วอะเราก็เลือกที่จะรออยู่ที่เดิมๆเลยก็คือไพ่ของคุณเนี่ยคือยังเหมือนกับว่า แม้กระทั่งยอมเป็นของตายเป็นตัวเลือกของเขาเนี่ยเราก็ยอมนะสุดท้ายแล้วการยอมของคุณได้อะไรไหมคือยอมเพราะอะไรยอมเพราะว่าเป็นไพ่ของไพ่สิบถ้วยไพ่สิบถ้วยชาวราศีธนูมองว่าคนรักของคุณเนี่ยเป็นครอบครัวกันเคยมีครอบอาจจะหลายท่านจะเป็นครอบครัวมีครอบครัวกับเขาแล้วด้วยซ้ำไปเลยทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยเป็นเหมือนกับไพ่ The High Priestess อ่ะ คุณที่คุณยอมเจ็บปวดยอมเสียใจเนี่ยก็เพราะคำว่าครอบครัวเพราะว่าคำที่คำว่ารักเนี่ยแหละ หลายท่านจะไม่ได้เป็นครอบครัวหลายท่านอาจจะคบกันมาก่อนแล้วเคยมีความสุขกันมาก่อนเคยรู้จักพ่อแม่กันและกันเคยคบกันถึงขั้นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรรู้จักบ้านกันและกันเลยนะคบกันมายาวนานแล้วก็เคยมีความอบอุ่นเคยมีความสุขกันมาก่อนแหละ มันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวราศีธนูเนี่ยยอมเจ็บปวดยอมเสียใจยอมรอคอยอยู่ทุกแบบทุกวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่าคำว่ารักคำเดียวเลยนั่นเองถ้าเกิดไม่มีคำว่ารักไม่มีคำว่า ผูกพันหรือว่าคำว่าครอบครัวหรือว่าคิดว่าคนคนนึงแบบว่าเอ้ยเขาคือครอบครัวของเรานะเขาคือแฟนของเราเขาคือคนที่เราจะเลือกว่าจะใช้ชีวิตอยู่กับเขาแบบแต่งงานนะเราคงไม่ทนรอกับเขาแบบนี้หรอกแต่เพราะว่าคำว่ารักที่ชาวราศีธนูให้เขาไปเนี่ยแหละมันเลยทำให้คุณอ่ะอดใจรอได้และสามารถที่จะ รอคอยแบบว่าด้วยความหวังนั่นเองเพราะเป็นไพ่ The Star เข้ามาแต่ว่าไพ่สองดาบนะครับผมคือไพ่ที่หมายความว่าคุณตอนนี้คุณไม่ได้เจอเขาแล้วแหละเหมือนเขาอาจจะไม่มีการติดต่อคุณหรือว่าอาจจะไม่พูดคุยกับคุณด้วยซ้ำไปอาจจะเงียบหายไปจากชีวิตของคุณด้วยซ้ำคุณอาจจะไม่ได้เจอหน้าเขาหรือไม่ได้พูดคุยกับเขาเลยก็ตามนะแต่ว่าความรักของคุณมันก็ยังคงอยู่ชีวิตก็คงของคุณก็ยังคงอยู่ที่เดิม คุณก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าแต่ว่าหัวใจของคุณกับความรักของคุณแล้วก็ชีวิตของคุณเนี่ย มันก็อยู่กับเขาอยู่ตรงนี้เสมอเลยแหละ ไม่ผมผมว่านะครับผมชาวราศีธนูชีวิตของคุณเนี่ยมันก็จมอยู่ความเจ็บปวดจมอยู่ความรอคอยเลยนะครับเพราะเป็นไพ่หกดาบเข้ามาความรักที่คุณจะต้องไปต่อข้างหน้าเดี๋ยวความรู้สึกที่มันต่อไปต่อยากมากๆไปต่ออยู่คนเดียวเลยแหละ คุณค่อนข้างอยากจะไปหาเขานะแต่ว่าคุณไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนครับผมมันก็ว่าคุณอะเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับพายเรือออกเดินทางว่าแต่เขาไม่รู้ว่า เขาจะไปที่ไหนดีเหมือนโลกนี้มันกว้างใหญ่มากๆเลยสำหรับเขานะครับผมเขากำลังตามหาหัวใจตามหาความรักของเขากลับคืนมาเลยก็คิดว่าตอนนี้ชาวราศีธนูครับผม เป็นเหมือนกับผู้ชายคนนี้เลยนะคุณพยายามพายเรือออกไปพยายามค้นหาหัวใจของคุณกลับมาให้ได้แต่คุณก็ไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงนะผมให้คนรักของคุณกลับคืนมาต้องทำแบบไหนนะผมเพื่อที่ให้คนรักของคุณที่คุณเคยเห็นเขาเป็นครอบครัวเคยมีความสุขด้วยกันเนี่ยกลับคืนมาหากันกลับรักกลับมารักกันเหมือนเดิมได้นั่นเองคุณเหมือนกับว่าเริ่มต้นออกเดินทางเริ่มต้นไปตามหาหัวใจของคุณกลับมาแต่ที่คุณไม่รู้เลยว่าคุณจะต้องทำวิธีแบบไหนนอกจากนั่งรออยู่หน้าบ้านนอกจากเฝ้ารอแล้วก็นั่งรออยู่แบบนี้นั่งจมอยู่กับความอดทนอดกลั้นทั้งที่รู้แล้วว่าเขาไม่เลือกคุณทั้งที่รู้แล้วว่าเขาไม่รักคุณเนี่ยแต่คุณก็ยังรอเขาอยู่เสมอมาเพราะด้วยคำว่ารักคำเดียวเลยนั่นเองแล้วก็คำว่าไพ่ The Lover นะครับคือไพ่ของคนที่เป็นคู่รักไพ่ของคนที่เคยจับมือกันเคยมองหน้ากันเคยกอดกันเคย มีความสุขกันมาก่อนนะเพราะคำว่ารักเนี่ยแหละเลยทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยไม่ไปสามารถไม่สามารถที่จะ ไปไหนได้เลยนั่นเองนะครับผมต่อให้มีความรักใหม่ๆเข้ามาก็ตามเพราะถามว่ามีความรักใหม่ๆเข้ามาไหมมีเข้ามานะครับเพราะไพ่คือไพ่สี่เหรียญกับไพ่เจ็ดไม้เท้าไพ่เจ็ดไม้เท้าคือเหมือนกับมีความรักเข้ามาหาคุณนะแต่ว่าคุณก็เลือกที่จะทำลายมันทุกอย่างเลยคุณเลือกที่ปฏิเสธไม่เอาความรักใหม่ๆเข้ามาเลือกที่จะไม่เอาปัญหาอื่นๆเข้ามาเลยนอกจากปัญหาที่คุณมีอยู่แล้วเพราะตรงนี้มันเกิดจากปัญหาของคุณเองนะมากกว่าในหัวใจของคุณเองมากกว่าที่ไม่สามารถเริ่มต้นความรักใหม่ๆได้ ก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีธนูนะผมคุณทำได้เพียงแค่พูดคุยกับคนที่เข้ามาหาคุณทั่วไปแค่นั้นเองแหละแต่คุณไม่สามารถที่จะเปิดใจหรือว่ารักใครได้เท่ากับคนที่คุณรักแบบนี้อีกแล้ว เพราะคนที่คุณรักแบบนี้คือคนที่คุณรักแบบครอบครัวเลยนะคิดจะสร้างครอบครัวคิดจะอยู่เขาแบบครอบครัวพ่อแม่ลูก คิดจะอยู่เขาด้วยความรักที่แบบว่าคู่แท้ของคุณน่ะเพราะมีไพ่ The Lover เข้ามาอยู่กันด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบสองคนตราบตราบชั่วนิจนิรันดร์นะครับผมแบบนั้นเลยนะคุณรักเขาแบบนี้เลยก็เลยทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยเลือกที่จะไม่ไปไหนจมอยู่กับความเจ็บปวดจมอยู่กับการรอคอยแบบโดยที่ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมาหรอกครับแต่เพราะว่าคำว่ารักแล้วก็อยากจะตามรักกลับมาหาเราเนี่ยแหละคาดว่าอยากให้สักวันหนึ่งอ่ะ กลับมารักเรากลับมาหากันด้วยความรู้สึกที่มัน มีความสุขอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่เคยมีอ่ะแค่นั้นชาวราศีธนูก็ต้องการก็พอใจแล้วนั่นเอง และไพ่ใบต่อมานะผมคือไพ่หกดาบผมจะขยายความไพ่หกดาบใบนี้ก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้ท้องฟ้าเห็นไหมครับมันไม่สดใสเลยนะเห็นไหมว่ามันสวยงามมากเลยวิวทิวทัศน์ทิวทัศน์ที่คุณจะไปต่อข้างหน้าเนี่ยมันสวยงามมากเลยนะครับผมแต่ว่าคุณเองเหมือนกับว่า ตราบใดถ้าเกิดไม่มีคนรักของคุณมานั่งอยู่บนเรือเนี้ย ตราบใดที่เกิดคนรักของคุณไม่อยู่กับคุณเนี่ยต่อให้คุณมองท้องฟ้ามองทะเลมองดอกไม้ที่มันสวยงามแค่ไหนคุณไปเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็ตาม คุณก็จะเหมือนกับว่าไม่มีความสุขเต็มที่กับมันเนี่ย คุณไปไหมคุณไปครับคุณไปเที่ยวไหมคุณไปนะคุณไปมีความสุขข้างหน้าไหมไปนะ หาสิ่งดีๆหาความสุขมาใส่ในชีวิตไหมคุณหานะแต่ความสุขที่คุณมีความสุขที่คุณได้เนี่ยมันเหมือนกับ มันไม่เต็มที่มันไม่สดใสมันไม่สวยงามเหมือนกับที่ตอนที่อยู่กับเขาหรือว่าเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนั่นเองท้องฟ้าที่เคยมองแล้วมันสวยงามเนี่ยเคยสดใสเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มองแล้วไม่สวยงามมองแล้วไม่สดใสอีกแล้วนั่นเองนะครับผม ก็ขอใจช่วยชาวราศีธนูทุกท่านให้ผ่านพ้นเหตุการณ์แบบนี้ไปได้นะครับผมแล้วก็มีไพ่ oracle มาแนะนำด้วยนะ ไพ่ oracle ใบนี้แนะนำว่า it away tea time นะผมก็หมายว่าตอนนี้ช่วงเวลาของคุณเนี่ยคุณรอคอยเขาได้นะผมตอนนี้คุณก็ยังรอคอยอยู่มันก็ปล่อยให้เวลามันเหมือนกับผ่านพ้นไปแบบชิวๆอ่ะปล่อยให้เวลาผ่านพ้นไปแบบวันๆหนึ่งอ่ะครับผมช่วงเวลาแต่ละวันของคุณไม่ค่อยมีความหมายหรอกคุณปล่อยให้เวลามันผ่านพ้นไปแบบว่าอยู่ไปวันๆหนึ่งมีความสุขไปวันๆหนึ่งอ่ะอยู่ให้ได้แค่วันต่อวันก็พอแล้วทำทุกวันให้ดีที่สุดทำทุกวันให้มีความสุขที่สุดในเรื่องของความรู้สึกของคุณได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นอ่ะคือดีที่สุดแล้วจริงๆไพ่ oracle แนะนำมาแบบนี้นะครับผมชาวราศีธนูหลายท่านอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกแต่ไพ่ oracle ก็คือไพ่ของการแนะนำว่าคุณควรทำยังไงดี ก็เลยแนะนำว่าคุณปล่อยให้เวลาเหมือนกับว่า มันชิลๆมันสบายๆไปแบบวันๆหนึ่งดีกว่าอยู่กับทุกๆวันให้ได้นะผมอย่าไปคิดถึงอดีตอย่าไปคิดถึงอนาคตว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าอย่าไปคิดถึงอดีตว่าเขาเป็นยังไงกับเราแต่ขอให้อยู่กับปัจจุบันนะมีความสุขแค่ไหนได้ก็มีความสุขได้แค่นั้นไปก่อน อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราเราจะรอแค่เขาคนเดียวจะไม่ยอมเปิดใจให้กับใครยังไม่มีความสุขกับใครอีกอย่าเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็แนะนำว่า ทำได้แค่ไหนก็ทำเท่านั้นนะโอเคครับก็ขอบคุณชาวราศีธนูทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปของผมนะก็ขอใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะผมฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็เข้ามาดูดวงส่วนตัวผมได้นะครับผมรายละเอียดอยู่ที่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ